กุมารก็ได้ของ
จุดประสงค์เป้าหมายที่แท้จริงในการ
มาเมื่อวันได้
บำเพ็ญความเมตตานั้นเป็นไปเพื่อเหตุใด
เห็นว่าพญาเจ้ามาก็นะลูกเต้า
ก็คือเป็นไปเพื่อ
เปิดเลยประกาศไป
ป้องกันความโลภ
มีสมบัติเลยแต่ที่พระรถหน้าเอาไว้
ป้องกันความโกรธ ป้องกันความหลง
เอาหน้ามาไปรอด
ป้องกันตัณหา ป้องกันราคะ
รถ
ป้องกันอุปทาน ป้องกันจิตมาร
ไปคนไปก่อนแล้ว
ป้องกันอวิชชา ป้องกันมิจฉาทิฏฐิ
มาเป็นพญาเจ้าเมือง
ป้องกันความอิจฉา
เลี้ยงตาย
ป้องกันความริษยา ป้องกันความอาฆาต
เทวบุตรเทวดา
ป้องกันความพยาบาท
เห็นนะแต่ยัง
ป้องกันความจองเวร
ว่าเป็นกาลเวลาเจ้าที่
เพื่อทำลายความเกลียดชังทั้งหลาย
บางปัจจัยก็ได้
ที่ได้เกิดขึ้นมีมาในสังคม
ประมาณหนึ่ง
ของหมู่มวลมนุษย์
ตูน้อยของเจ้าที่
อันเป็นปัญหาของสังคมทั้งหลาย ดังนั้นการบำเพ็ญเมตตาจึงสำคัญยิ่ง